สวัสดีครับทุกๆคนนะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเครื่องซักผ้าของครูอ้นที่ใช้มา 9 ปีมันได้เสียไปแล้วนะครับเราก็เลยไม่ซ่อมนะครับสัปดาห์นี้เราก็เลยจัดเครื่องใหม่มาเลยนะครับวันนี้ได้ Mijia Front Load Washer Dryer นะครับของ Xiaomi มานะครับเป็นยังไงเรามาแกะกันดูนะครับนี่ขนส่งก็เอามาส่งเรียบร้อยนะครับถูกแพ็คถูกจัดเก็บมาอย่างดีนะครับครูอ้นก็ตัดสายรัดต่างๆออกนะครับเพื่อแกะดูภายในว่าจะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันว่าตัวเครื่องมันจะเป็นยังไงครับถ้าเอากล่องออกนะครับจะเป็นยังไงนี่นะครับมาชมกันเลยว้าวนะครับโอ้ my god นะครับ <laughs> เศษโฟมเศษอะไรก็กระเด็นลงนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ 10.5 กิโลกรัมนะครับโอ้ my god นะครับเครื่องมันสวยมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับมีคู่มือแนบมาให้ด้วยนะครับภายในกล่องเราต้องศึกษาคู่มือให้ดีนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราติดตั้งเองนะครับแต่ถ้าเราซื้อในแอปมันจะมีให้ติ๊กด้วยว่าเราจะให้ช่างมาติดตั้งให้ไหมก็แล้วแต่ใครนะครับว่ามีความจำเป็นยังไงแต่ครูอ้นเรื่องแค่นี้ทำได้เองอยู่แล้วก็เลยติดตั้งเองครับ ดูความเรียบร้อยของเครื่องซักผ้ารอบๆไปแล้วนะครับก็มาดูด้านในเปิดฝาซักออกนะครับก็จะมีเปิดฝาถังออกนะครับจะมีสายน้ำพวกน็อตพวกประแจต่างๆมาให้นะครับแล้วก็ถังที่เอามาให้นี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันจะมี ไอน้ำละอองน้ำอยู่เพราะว่าเขาลองเครื่องก่อนที่จะส่งมาให้เรานะครับเพราะนั้นนี่นะครับในถุงที่เอาออกมาจากฝาข้างในจากถังนะครับก็จะมีสายต่อน้ำสายของสายท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็มีน็อตนะครับมีหัวต่อกับก๊อกแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยมีตัวกรองมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าครบครันเหมือนเครื่องซักผ้าทั่วไปเลยทีเดียวนะครับนี่ก็แกะออกมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเราก็ค่อยๆดูคู่มือแล้วก็มีประแจมาให้ด้วยนะครับสำหรับไขน็อตต่างๆนะครับเรามาดูด้านหน้าของเครื่องซักผ้าก็จะมีช่องใส่นะครับผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำสำหรับล้างได้นะครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำยาชนิดน้ำในการซักนะครับอันนี้ก็คือท่อน้ำทิ้งที่อยู่ด้านหลังนะครับไม่ต้องแกะออกนะครับให้มันลอยอยู่แบบนี้แล้วก็เอาปลายสายต่อเท่ากับท่อน้ำทิ้งได้เลยนะครับอันนี้โค้นทำคนเดียวเอียงลงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงหาอะไรมาลองด้วยนะครับอันนี้เอาออกจากฐานเพื่อมาปิดฝาด้านล่างนะครับเขาจะไม่ได้ปิดฝาด้านล่างมาให้เรานะครับแต่เขาจะมีฝาปิดมาให้แบบนี้นะครับเราจะปิดหรือไม่ปิดก็แล้วแต่นะครับแต่ครูอ้นไม่อยากเสี่ยงนะครับปิดเลยดีกว่าเพราะว่ากลัวหนูเข้าไปกัดสายไฟนะครับเพราะว่าบ้านพักครูที่อยู่นี้มันก็มีหนูตัวเล็กๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวมันเข้าไปเดี๋ยวใช้ไม่นานมันจะพังเอานะครับเราก็มาใส่น็อตกันเลยนะครับหันให้ถูกทางนะครับสังเกตดูมันจะมีลูกศรชี้ไปข้างหน้าฝั่ง ฝาหน้านะครับเราให้หันลูกศรนี้ไปทางฝาหน้าแล้วก็ทำการยึดน็อตไขน็อตไปทั้งหมดฝั่ง4ด้านใช่ไหมครับด้านละ2ตัวก็รวมเป็นทั้งหมด8ตัวนะครับไขให้เรียบร้อยนะครับอันเนี้ยเหนื่อยหน่อยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีสว่านไฟฟ้ามานะครับ ก็ต้องใช้การไขมือไปนะครับกล้ามขึ้นเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะครับไขให้ครบทั้ง4ด้านแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยกกลับคืนมานะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันกระแทกนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างหนักยก2คนกำลังดีนะครับนี่ก็ขยับไปหามุมนะครับพอดีครูอ้นต้องเอาไว้ที่หน้าบ้านเพราะว่าใกล้ก๊อกน้ำตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเก็บสายไฟมาให้แบบนี้นะครับที่เสียบเข้ากับ ปลั๊กไฟภายในบ้านของเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ล็อกมา เราก็ต้องแกะออกจากตัวล็อกด้วยนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าให้ถอดน็อต4ตัวด้านหลังนี้ออกนะครับน็อต4ตัวด้านหลังนี้จะเป็นตัวยึดน่าจะเป็นส่วนของถังซักผ้าด้านในเวลาขนส่งมันจะไม่ได้เคลื่อนที่นะครับแต่ตอนเราจะใช้เราต้องไขออกนะครับเพราะนั้นเราต้องไขออกทั้งหมด4ตัวด้านหลังนะครับแต่น็อตพวกนี้อย่าทิ้งนะครับเพราะว่าเวลาเรายกย้ายบ้านหรือย้ายไปที่ไหนเราต้องยึดคืนเพื่อไม่ให้ มอเตอร์ถังซักข้างในมันได้รับการกระทบกระเทือนนะครับหลังจากที่ แกะน็อตออกแล้วนะครับก็จะมีฝาปิดพลาสติกนะครับมาให้4อันนะครับเราก็ปิดรูเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมี4อันมาให้ซึ่ง อยู่ในถุงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่เราแกะมานะครับแล้วก็เก็บอันนี้ใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับเผื่อการเคลื่อนย้ายในอนาคตนะครับที่สำคัญที่สุดคือเก็บไว้แล้วหาให้เจอด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดน้ำเข้านะครับน้ำเข้าถังซักเขามีสายต่อมาให้แล้วเรียบร้อยอาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราต้องการวางไกลจากก๊อกน้ำหน่อยก็ไปซื้อสายยาวมาเปลี่ยนเองนะครับอันนี้เป็นสายที่เขาให้มานะครับ แล้วก็เป็นข้อต่อนะครับเข้ากับก๊อกน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีหัวกรองมาให้ด้วยนะครับเพื่อต่อเข้ากับเครื่องซักผ้านะครับไขด้วยมืออีกเหมือนเดิมนะครับทำไปนะครับเหงื่อก็ออกไปนะครับแต่ก็ยังไหวอยู่นะครับต่อเข้ากับก๊อกน้ำให้เรียบร้อยนะครับไขให้แน่นแล้วก็ลองเปิดน้ำดูนะครับว่ามันมีรั่วมีอะไรไหมถ้ายังไม่แน่นก็ขันให้แน่นนะครับหลังจากนั้นก็จัดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าโยกไปนะครับที่ระวังที่สุดก็คือนะครับต้องให้ตั้งให้มันได้ศูนย์ถ่วงด้วยนะครับเพื่อเวลามันทำงานมันจะได้ไม่สั่นนะครับนี่ก็แกะพลาสติกครอบฝาหน้าออกไปนะครับเครื่องสวยมากนะครับทุกคนนะครับแบบว่าไม่มีที่ติเลยทีเดียวนะครับถูกใจมากลองต่อน้ำเข้าแล้วนะครับต่อสายเข้ากับก๊อกน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะมาลองซักกันดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับ ทำการเปิดเครื่องดูนะครับก็เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่เปิดมาหน้าจอดูไฮโซลูลามาเห่ามากเลยนะครับก็ติดแล้วนะครับสามารถที่จะใช้ แอปพลิเคชันในการควบคุมได้นะครับอันนี้ก็ตรวจสอบตรงถังซักตรงใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้าจะมีวงกลมอันนึงนะครับปุ่มวงกลมอันนึงก็จะเป็นสำหรับการเอาไว้ล้างเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ปล่อยน้ำออกทางด้านนี้เวลาเราล้างเครื่องซักผ้านะครับนี่นะครับเรามาลองเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mi ดูนะครับตอนนี้ครูอ้นมีหลายอุปกรณ์ของ Xiaomi มาอยู่ ใน control โทรศัพท์มือถือนะครับ มีตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศ มีเตารีด มีกล้องวงจรปิดล่าสุดก็เป็นเครื่องซักผ้าที่โดนตกมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อยกับแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่จะทำการลองซักผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือก็ได้นะครับ ว่าแล้วเราก็ลองเอาผ้ามาใส่ดูนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการลองจะไม่ใส่ผ้าเยอะมากนะครับครูอ้นก็เลยแยกผ้าไปเอาเป็นผ้าบางกับผ้าหนาไปก่อนนะครับ อันแรกก็ซักผ้าบางไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะอัดแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถังจุได้ 10.5 กิโลกรัมนะครับ ก็พอเหมาะนะครับ ถ้าผ้าเยอะเราก็ซัก 2 รอบเอานะครับ นี่ใส่ผ้าเข้าไปในถังเลย แล้วก็เติมน้ำยาซักผ้าลงไปครับ ใช้แบบน้ำนะครับ จะดีที่สุดนะครูอ้นว่านะครับ มันน่าจะสะดวกที่สุดนะครับ นี่ก็ใช้คนละครึ่งซื้อมานะครับ ใช้ให้คุ้มนะครับ ปิดฝาน้ำยาเข้าไปแล้วก็เริ่มนะครับ ปรับด้วยโหมดแบบออโต้อัตโนมัตินะครับ เป็นระบบ เป็นโหมดที่เขาคิดให้นะครับ เราก็ซักไปเริ่มทำงานแล้วนะครับ ดีใจแล้วมันทำงานแล้วนะครับ หลังจากซักเสร็จเราก็มาดูนะครับ ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะได้ทดลองต่อไปนะนี่ก็เป็นการติดตั้งและก็ทดลองใช้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองเปิดใจดูนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ มันคุ้มค่าแน่นอนสำหรับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สะดวกสบายซักผ่านมือถือก็ได้ถูกใจคนโสดอย่างครูอ้นมากเลยนะครับคนไม่โสดก็ใช้ได้ครอบครัวก็ใช้ได้เหมือนกันแหละไม่จำเป็นต้องเป็นคนโสดนะครับ